สวัสดีสมาชิกช่อง PINGSANBOOK ทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ เราจะมาดูซิว่าโควิด สิบเก้า จะจบลงเมื่อไหร่ แล้วเราจะต้องปรับตัวอย่างไรถึงจะอยู่ได้ ก่อนทำการรับฟังหากท่านใดยังไม่ได้กด subscribe หรือกดติดตาม รบกวนช่วยกด subscribe หรือกดติดตาม และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ อดีตผู้จัดการ สสส เชื่อ โควิด สิบเก้า จะอยู่กับเราไปอีก หนึ่งปีครึ่ง ถึงเวลาต้องปรับตัวอยู่ให้ได้ โควิด สิบเก้า จะจบลงเมื่อไร ทันตแพทย์กฤษดาชี้เราต้องอยู่กับโรคนี้ไปอีกอย่างน้อย สิบแปด เดือน ถึงเวลาที่ต้องยอมรับความจริง ปรับตัวอยู่กับมันให้ได้ เพราะโรคจะไม่เหมือนเดิมอย่างที่เราคุ้นชินอีกต่อไปเป็นเวลา สาม เดือนเต็มนับจากที่ประเทศไทยพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายแรก เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลายคนอึดอัดและอยากรู้ว่าเมื่อไรประเทศไทยถึงจะพ้นจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคนี้สักที เกี่ยวกับเรื่องนี้ทันตแพทย์กฤษดาเรืองอารีรัตน์ อดีตผู้จัดการ สสส ได้แชร์บทวิเคราะห์ลงใน เฟซบุ๊ก กฤษดาเรืองอารีรัตน์เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า จะจบเมื่อไร โดยระบุว่าโรคร้ายนี้จะจบได้มีเพียง สาม วิธีคือ หนึ่ง คนในประเทศไทยจะต้องมีภูมิต้านทาน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด หมายความว่าต้องมีคนไทยมีภูมิต้านทานอย่างน้อย สี่สิบ ล้านคน โรคนี้ถึงจะไม่แพร่ระบาดอีก และการที่จะมีภูมิต้านทานนั้น หนึ่ง ติดเชื้อแล้วหาย สอง ฉีดวัคซีน ซึ่งปัจจุบันที่สองยังไม่มีวัคซีน ปัจจุบันมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้ว สองพันห้าร้อยสิบแปด คน สมมุติว่ายังมีผู้ติดเชื้อที่เราไม่รู้อีก หก เท่า เนื่องจากมีอาการน้อยๆและไม่ได้ทำการตรวจ จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปด คน จำนวนตัวเลข หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปด คนนี้ยังนับว่าห่างไกลจากจำนวน สี่สิบ ล้านเป็นอย่างมาก และไม่มีประเทศใดในโลกที่จะยอมปล่อยให้คนติดเชื้อกันเยอะๆ จนถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะจะมีคนป่วยจำนวนมากจนล้นโรงพยาบาล และนำมาซึ่งความสูญเสียอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สอง มีการคิดค้นวัคซีนได้แล้วทำการฉีดให้คนไทยทุกคน วิธีการนี้นับว่าดีและปลอดภัยที่สุด แต่การผลิตวัคซีนไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด แต่ละครั้งที่ทำวัคซีนออกมาจะต้องทดลองในสัตว์จนมั่นใจ แล้วจึงทดลองในคน หากไม่ได้ผลก็ต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่ คาดการณ์ว่าวัคซีนตัวแรกอาจเสร็จในหนึ่งปี และประเทศที่ผลิตได้ก็ต้องใช้กับประเทศของตัวเองก่อน ดังนั้นกว่าจะมาถึงเมืองไทยคงต้องใช้เวลาอย่างน้อย สิบแปด เดือน สาม ค้นพบยารักษา ปัจจุบันมียาบางตัวที่รักษาได้ แต่ก็ยังไม่ง่ายเพียงพอที่จะใช้ในทุกคนที่ติดโรคนี้ ดังนั้นความหวังที่พบยารักษาโรคโควิด สิบเก้า ที่ใช้รักษาได้ง่ายๆ เหมือนโรคติดเชื้ออื่นๆ คงไม่เร็ว และไม่มีใครกล้าคาดการณ์ว่าจะเป็นอย่างไร และเมื่อไหร่ หากพิจารณาจากข้อมูลนี้เราคงต้องอยู่กับโควิด สิบเก้า ไปอีกอย่างน้อย สิบแปด เดือน ถ้าเราไม่เครียดเข้าใจ รู้จักปรับตัวและยอมรับว่าจะอยู่ร่วมกับโรคนี้ไปอีก สิบแปด เดือน เราก็จะไม่มีความทุกข์และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข แต่ถ้าเราคาดหวังในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เช่น จะร่วมกันพิชิตโรคร้ายนี้ให้จบภายใน สาม เดือน แล้วกลับมาใช้ชีวิตอย่างเป็นสุข เราก็จะมีแต่ความทุกข์ความเครียด และไม่ได้วางแผนชีวิตอย่างถูกต้อง ตัวอย่างเช่น ถ้าเราเป็นเจ้าของร้านอาหาร และคิดว่าโรคนี้จะจบใน สาม เดือน เราจะหยุดทุกอย่างไว้ ใช้เงินสะสมที่มี เพื่อรอเวลาให้สถานการณ์ดีขึ้น แล้วค่อยกลับมาขายใหม่ แต่ถ้าครบ สาม เดือนแล้วโรคนี้ไม่หมดไป เราจะทำอย่างไร เงินสำรองที่มีก็หมดแล้ว ค่าเช่าร้านก็ต้องจ่ายทุกเดือน แบบนี้กิจการคงไม่รอด แต่ถ้าเรายอมรับความจริง ยอมรับว่าโรคนี้อาจอยู่กับเรายาวไปอีกถึง สิบแปด เดือน และเริ่มปรับตัวทันที เราก็จะพยายามหาช่องทางขายใหม่ๆ ทั้งการขายผ่านออนไลน์ การส่งปิ่นโต การคิดเมนูใหม่ หรือเจาะตลาดในหมู่บ้านเป็นต้น นี่เป็นเพียงตัวอย่างที่ยกขึ้นมาเพื่อเห็นภาพมากยิ่งขึ้น แต่ยังมีอีกมากที่แต่ละคนต้องคิด เช่น โรงแรมจะปรับตัวอย่างไร เพราะนักท่องเที่ยวคงจะลดลงอย่างมาก ร้านอาหารจะทำอย่างไร ทำให้สามารถนั่งกินอาหารเป็นกลุ่มใหญ่ได้เหมือนเดิม ร้านค้าตามห้างจะทำอย่างไร ถ้าคนเดินห้างลดลง ร้านขายของจะทำอย่างไร ถ้าคนซื้อสินค้าลดลง เราคงต้องยอมรับว่าคงไม่สามารถใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมในอีก สิบแปด เดือนข้างหน้านับจากนี้ เช่น ต้องสวมหน้ากากอนามัย ทุกวันที่ต้องออกจากบ้าน เราต้องล้างมือบ่อยๆ ต้องรักษาระยะห่างจากเพื่อนอย่างน้อย สอง เมตร ไม่สามารถชวนแฟนไปดูหนัง ไปเที่ยวผับหรือบาร์ได้ ไม่สามารถเดินทางไปต่างประเทศได้ง่ายๆแบบเดิม เพราะไปประเทศไหนก็ต้องถูกกักตัว สิบสี่ วัน รวมถึงไม่สามารถจัดงานสังสรรค์ใหญ่ๆ เช่น งานแต่งงาน งานเลี้ยง งานประชุมสัมมนา งานนิทรรศการ เพราะโลกจะไม่เหมือนเดิมอย่างที่เราคุ้นชินอีกต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุก